เอา
โฮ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 
โฮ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 
ไอไง
อ๋อ
มันคันคอเมื่อกี้เพราะว่าแบบว่าหลุมใหญ่ไปหน่อย
นี่นี่
อุ้ยมันไม่พอเอานี่
อืมกะลามะพร้าวหรือเปล่านั่นน่ะ
กัญชาโอ้ย
อ๋อ เออ
สวัสดีครับทุกคนครับวันนี้กับช่วงคริสต์มาสแบบนี้นะครับมีคนหลายคนมากเรียกร้องมาให้เราเปิดไอ้ลูกนี้นี่ ลูกนี้มีชื่อว่าลอตเต้โคอาล่ามาร์ชนะครับผมโอ้โหข้างในจะมีอะไรอยู่บ้างไม่ทราบเลยนะเพราะว่าด้านนอกเนี่ยเขาไม่บอกอะไรเลยนะว่าแบบจะมีอะไรอยู่ข้างในบ้างอะนะ
ตื่นเต้น
เออวันนี้ไอ้สายที่แบบเปิดเปิดของเล่นที่หาง่ายๆอะชอบอยู่แล้ววันนี้มีทั้งหมดสิบห้าลูกทุกคนเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยก็บอกว่ามันซื้อสองแถมหนึ่งอารมณ์น่าจะประมาณว่า
อืม
<laughs> มันไม่มีคนซื้อเหรอ เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่มันแถมก็ดีแล้ว
<laughs> อ่าเป็นโปรโมชั่นเขา
อ่าแล้ว ใช่แล้วซื้อเยอะได้แถมถุงไว้ด้วยโอ้โหเนี่ยถุงน่ารักมากนะครับผมต้องบอกว่าเนี่ยนะสิบห้าลูกเขาแถมถุงมาถึงสาม
อืม
สามถุงนะครับผมแต่สีเขียวเนี่ยดีสุดเลยเพราะเราเนี่ยสายเขียวโอ้ยถุงอย่างนี้ใส่ดีมากเลยเด็กชงเด็กช่างเนี่ยห้อยกันนะ โห
เด็กช่างห้อยลอตเต้อะนะ
เออโฟคิงไง
อ๋อ
อย่ามาแบบว่าทำทรงโฟคิงแต่นั่งกินเย็นตาโฟอย่างนี้ไม่เอานะอ่ะวันนี้เดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่าวันนี้สิบห้าลูกมีอะไรบ้างเปิดกันเลยดีกว่าง่ายๆวันนี้
ขออย่างเดียว
อะไรครับผม
อย่าซ้ำก็พอ
ใช่เพราะว่าเนี่ยซื้อมาสิบห้าลูกอ่ะถ้าแม่งซ้ำทุกสิบห้าลูกนี่จบเลยนะ
คือ
ข้างในมีอะไรทั้งหมดสิบห้าลูกนะครับผมมาลูกแรกนะครับผมมีอะไรบ้างไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงเยอะเปิดง่ายตรงนี้ต้องบอกว่ามันเป็นแบบอ่าสแตนเลสเขาเรียกว่าอะไรวะแข็งๆอ่ะ
อลูมิเนียม
อ่าสแตนเลสอลูมิเนียมอะไรพวกนั้นอ่ะนะนะ
หรือว่ากล่องเหล็กวะ
น่าจะเออทำทรงทรงกล่องเหล็กนะครับทำทรงกล่องเหล็กนะครับผม
อ่ะ
เปิดมาโอ้โหแคม แคมแคมเชื่อไหมแคม
ของของดีเหรอ
คลิปนี้คลิปนี้จะไม่มีอะไรเลยแคมทุกคน เอาไงเนี่ย
<laughs>
ของเล่น เอาเอามาดูก่อนดูก่อนดูก่อนว่ามีมีอะไรมีอะไรมีอะไรไหมมีอะไรไหมคือเราก็แบบไม่ได้อ่ะอ่าขนมโอ้ขนมขนมผลไม้ ข้างในไม่มีของเล่น ใครใครคอมเมนต์มาบอกให้กูเปิดอันนี้โปรดรายงานตัวด้วยนะครับผมคือส่งมากูรู้เลย
อันนี้คือตามมาจากคอมเมนต์เหรอ
เออ
<laughs>
อร่อยทำโคลามาร์ท
อ่ะ
อ่ะไม่มีอะไรแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูกันนะครับผมลูกแรกจบนะลูกแรกจบนะมันอาจจะแบบโชคไม่ดีไงหรือเปล่า
ใส่บ้างไม่ใส่บ้างอะนะ
เออใครจะมาใส่ของเล่นให้ทุกอันมันมัน ก็ ไม่มีงบปะเขาก็ไม่ได้กำไรปะ
เออ
คุณไม่ไม่เข้าใจหลักการตลาดว่ะนะครับ demand supply อ่ะเรียกว่าอ่ะ demand supply อ่ะอะไรอยู่ข้างในอะไรอยู่ข้างในอุ้ยอันนี้แกะยากว่ะน่าจะมีมีมีเรื่องนะน่าจะมีเรื่องนะ เอาว่ะ
มีเรื่องราวละ
เกิดเรื่องขึ้นแล้วณที่เกิดเหตุว่ะ เอาละ กรรไกรยังไม่ออกเลยอ่ะ เอาว่ะ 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 โอ้ยเอาว่ะ อีกอันหนึ่งก็อีกสองอันใช่ไหมอีกสองอัน
อาจจะเป็นอะไรนะลุ้นโชค
อ่ามันอาจจะแบบพบบัตรเงินสด
โอ้โห
อ่ะอีกอันหนึ่งอันหนึ่งอันหนึ่งอ่ะอ่ะอ่ะ
อ่า
หรือเปล่าหรือเปล่าหรือเปล่าคลิปนี้อาจจะสั้นอาจจะสั้นจริงๆสั้นสั้นมากๆแบบเชี่ยอะไรเนี่ยผมผมไม่ได้แบบว่าผมต้องการแบบเฮ้ยไอคลิปต้องสิบนาทีอ่ะก็มาเปิดสิบห้าลูกแม่งมีอะไรก็ต้องตามนั้นอ่ะอย่ามาลีลานะครับสองสามนาทีก็ว่ากันไป
สั้นแล้วก็สั้นมากด้วย อืม
<laughs> คือมันไม่มีอะไรบอกอ่ะก็คนบอกอยากให้เปิดอ่ะก็แบบ จบนะทุกคน มันจบนะ
อีกอันหนึ่ง
อีกอันหนึ่งไหมอ่ะ
ท้าทาย
ลึกๆเอาลูกลึกๆ
อ่ะ
อืมนิดนึงนิดนึงนิดนึง
เซอร์ไพรส์เอกอะไรอย่างนี้ไง
อ่าเขาอาจจะเปิดไปเจอแบบโคอาล่ามาเกาะต้นไม้อยู่หรือเปล่า
<laughs>
ออกไปเลย โหจบนะคือทุกคนครับผมง่ายๆว่าได้กล่องแล้วกันสิบห้าลูกเนี้ย ไม่ต้องเปิดแล้วล่ะไม่มีอะไรให้คุณลุ้นแล้วแต่ว่าผมคิดอะไรบางอย่างออกได้ไง
เฮ้ย
หรือว่าที่เขาทำแบบเนี้ย
อืม
มันอาจจะเป็นเพราะว่าเขาอ่ะให้เราอ่ะ ใส่โคอาล่ามาร์คนี้เข้าไปอ่ะดูนะ สมมติได้มาฮะเราใส่เข้าไปฮะ อ่ะใช่ไหมนี่เพิ่งคิดออกเมื่อกี้เลยแล้วเราก็ปิดฝาฮะ
อ่า
อ่า
ที่มันเป็นกระแสอยู่ช่วงหนึ่ง
อาจจะใช่หรือเปล่าแล้วปิดฝาเข้าไป แล้วลองเขย่าไหม
อืม
ว่าจะเป็นวงกลมหรือเปล่าเอาไหมอย่างน้อยอย่างน้อย
โอ้ความคิดดีดิ
อ้าว
สุดยอดสุดยอด
เออหรือเปล่าวะไอ้คนที่แบบคิดออกมาเขาอย่างนี้หรือเปล่าเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวสรุปก่อนว่าสิบห้าลูกเนี่ยมันจะมีแค่ข้างในมีแค่ขนมนะทุกคนถ้าใครจะไปซื้อนะครับแต่ว่าความสนุกของมันเนี่ยตรงนี้เดี๋ยวเราลองเขย่าดูว่าจะเป็นยังไง
อ่าถ้าเป็นกล่องกระดาษอะเขย่าไปเขย่ามากล่องมันอาจจะเน่า
ใช่แล้วทรงมันอาจจะไม่กลมสวยแต่อีนี่คือแน่นอนว่ามันอยู่ในเนี้ยเขย่าง่ายแน่นอน
อ่า โหยังไงก็กลม
มาดีกว่า
ปะ
ใช้เวลาเขย่าไม่น่านานนะ เพราะมันแข็งมากอะ
อืม
นานเหมือนกันนะ
<laughs> บอกไม่นาน
จนกว่ามันจะไม่มีเสียงแบบกิ๊ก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 แล้วใช่ไหม
ไอห่อที่คุณใส่ไปเมื่อกี้มันอาจจะเล็กไง
ห่อเล็กเหรอ
อ่าห่อเล็กไปเราต้องใส่เพิ่ม
จริงเหรอ
เออให้ช็อกโกแลตความเหนียวของช็อกโกแลตกับไอตัวเปลือกนอกมันอ่ะ
พอดีกัน
อ่า
อ้าว
ให้มันเกาะ
อ่ะอ่ะอ่ะให้มันเกาะอ่ะงั้นเนี่ยเดี๋ยววันเนี้ย <laughs> มันมันเขย่าเสร็จแล้ว
อะไรเนี่ย
งั้นใส่เพิ่มใช่ไหม
อ่ะ
ก็ได้ก็ได้เชื่อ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 
อืม
คิดว่าน่าจะเป็นแบบนี้แหละที่เขาต้องการอ่ะ เริ่มเป็นก้อนนะ
หมายถึงช็อกโกแลตเหรอ
ไบเซ็ปกูเนี่ย
<laughs>
เป็นอุ้ยเอานะเอานะเอานะ
เริ่มมีการกระแทกเกิดขึ้นนะ
เริ่มก้อนใหญ่ขึ้นนะ
ฟังเสียงฟังเสียงมันมีแบบตึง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 อ่ะ
เออมันไม่ใช่แบบกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กก็เราต้องเก็บไอ้กุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กให้หมด
อ่า
เริ่มไม่มีกุ๊กกิ๊กกันนะเฮ้ยมันเนี่ยเหมือนกันนะ
เริ่มเมื่อยแล้วเนี่ย <laughs> ขยับแบบ shaker ดิทั้งดนตรีหน่อย อ่าช่วงนี้เพลงอะไรฮิตๆบ้างนะ
โดดีดง
อ่า
โอ้ ใจของใจมันโดดีดงดีโดดีดงแล้วมันเต้นบ่ตรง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 เล่นโดดีดงอะไรฮิตเดี๋ยวช่วงเนี้ย
ลงเตะลงตรงเอ๊ะ หอมแรงเจงแค่เดียว
ก็กูเพิ่งร้องไปเมื่อกี้แต่คุณเนี่ยไม่ได้ฟังจาก
อ๋อ
YouTube ใช่ไหม
ผมไม่ได้ฟัง
ผมรู้นะคุณฟังมาจากไหน
ฟังจากไหน
TikTok
ผมฟังจาก YouTube เลยผมฟังตั้งแต่สมัยนั้นเลย
โอ้สมัยที่สิงโตยังแบบว่าอยู่ในแอฟริกาเลย
อ่าแล้วก็ย้ายมาลำปาง
อ๋อเขามาทำอะไร
เขามาติดต่อซื้อขาย
ค้าขาย
ค้าขาย
ขายอะไรอ่ะ
ขายขิง
ขายขิงโอ้เป็นนักร้องแหละดีแล้ว แต่ว่าเฮ้ยมันมันเป็นก้อนง่ายดีนะเอ้าเฮียเงียบไปแล้วอ่ะ เฮ้ย เฮ้ยทำไมเงียบอ่ะหรือมันเต็มใบไปเลยวะ แล้วทำไมมันถึง
แล้ว แล้วทำไมมันไม่มีความขยับเลยวะ
เออเฮีย ลองเปิดดูสักหน่อยไหม
อ่า
คอนเทนต์นิดนึงอะ
แล้วต้องตกใจด้วยปะ
นะนิดนึงนะนิดนึงนะนิดนึงนะพร้อมพร้อมตกใจนะ
พวกเอาเวลาตกใจ มาเปิด
กลัวเอาแรง ที่ตกใจนะ หอมข้างในเลยจะ โอ้ยเหี้ยว่าแล้ว แม่งงี้ มันเลยไม่เป็นก้อนไงอย่าหาทำกันนะครับผมคือถ้าจะเป็นก้อนว่ามันต้องอยู่ข้างในซอง
อืม
เนี่ยเละไปละอดแดกไปละสองซอง
แต่มันก็ดูน่ากินดีนะ
อืม อ้าวลองกินดูดิ
โอ้โห นึกว่าจะมีแบบจานสามซ้อนซ่อม
โอ้มึงเคยเห็นเหรอคลิปเราอะ <laughs> กูไม่เอาทิชชู่มาลองเป็นจาน
จานจานจานก็ใช้กระดาษปูปูเป็นเสื่อเลย เฮ้ย
อืม
ผิดนิ้ว
เอา อืม
อื
เฮ้ยที่อร่อยจริงกรอบกรอบ
ม มึงทาครีมที่เท้าไปดิ
ขาไม่ดีเพิ่งทายาไปที่ตีนนั่นแหละทุกคนเนี่ยไม่เปิดแล้วนั่งง่ายๆดีกว่ามันมันจบแล้วมันจบแล้วมันไม่มีอะไรต้องทำแล้ว
เล่าสู่กันฟังแล้วกัน
ว่ามันเป็นอย่างนี้นะเพราะว่า
อืม
เราก็ไม่ได้เปิดอะเราซื้อมาเฮ้ยน่าเปิดว่ะอยากมาเปิดให้คนดูก็แค่นั้นแหละซื้อมาเปิดก็ช่วงคริสต์มาสนี้นะทุกคน <laughs> ไอ้เหี้ยแคมยิ้มเลยตัดง่ายเลย <laughs> ไม่คิดว่าจะง่ายขนาดนี้นะ
เออ
ตอนแรกว่าเออมีสิบห้าลูกปุ๊บแป๊บเดียวตัดเสร็จ
ไม่ต้องตัดก็ได้
<laughs> อ่ะโอเคเดี๋ยวคริสต์มาสแล้วทุกคนขอให้มีความสุขมากๆกันถึงมันจะเป็นแบบว่าประเพณีของต่างชาติแต่เราก็มีความสุขกับมันได้นะครับผมแล้วก็อย่าลืมห้อยถุงเท้าไว้ที่หัวเตียง แม่จะได้มาตีแม่ เล่นเหี้ยอะไร ฮะ ซานต้าซานต้า
ป่องไฟไงป่องไฟ
ป่องไฟแม่ป่องอย่าเพิ่งตีซานต้าไม่มี
อ่า
มีแต่ซาตานนี่สัตว์ อันนั้นแหละฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับวันนี้นั่นแหละง่ายๆชิวๆแล้วกัน ก็คอมเมนต์พูดคุยกันมาแล้วกันวันนี้นะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าว่าจะเป็นอะไร วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ